นี่นะครับได้มาอีกแล้วอีกหนึ่งตัว เห็นครับรอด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 คันนี้ จะรอดไหมนะ อุ้ยดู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 พันคันโน้นเข้าไปแล้ว นั่นมาหาทำพันไปแล้ว ไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่
สวยก็ได้ สามตัวโล
ตามตัวโลเอาจับเลยมาหา ปลดปลาเลยอยากทำ
จะปลด
อ่ะ มึงก็ทำมึงกูไม่ได้มึงกูติดต่อ
โอ้ไม่เอาเลย
<laughs>
หาย
พอบอกของกูติดต่อมึงไม่เอาเลยเนี่ย
ตัวแรกคนไหนตัวแรกคนไหนถ่ายรวม
เนี่ยเนี่ยตัวแรกก็ตัวแรก นี่ก็ก็ไม่รู้สิครับเป็นไงเรา เป็นไงเรา
ตัวสวยก็ได้ไม่มี
เป็นไงไม่เล่านี่นะเรา เป็นไงเราก็ไม่รู้สิครับนะเรา สองตัวแล้วครับท่านผู้ชม แต่ยังไม่ได้ถ่ายดูวิวมากนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมืดเดี๋ยวพวกนี้นะครับ ดูตอน นั่นนั่นนั่น ตอนนี้ วันนี้ก็วันที่สอง กุมภา นะครับท่านผู้ชม อันนี้ลุงน้อยก็ได้มาปักเบ็ด นะครับแถวแถวแม่น้ำปิง นะครับ แม่น้ำปิง อันนี้ก็เป็นเรือดูดทรายนะครับเห็นเรือดูดทรายไหมครับ เรือดูดทราย นะครับก็ลุงน้อยก็จะได้ถ่ายวิวให้ดูทั้งสองฝากข้าง นะครับ นี่ครับมันมีแบบนี้นะครับ วันนี้จะล่องขึ้นเรือไป ไปบนโน้นเลยนะครับท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อ เมื่อคืนวานที่เราตกก็ได้อยู่ฝั่งกันโน้นนะครับที่ตัว ที่ที่ตัวใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าแถวแถวนี้มีปลากดเหลืองตัวใหญ่ๆนะครับ นะครับ ก็ เอฟ ซี บอกว่า คอมเมนต์มาให้ลุงน้อยว่า ทำไมไม่ถ่ายวิวตอนขับเครื่องขึ้นไปตกเบ็ด นะครับลุงน้อยก็วันนั้นไม่ได้ขากล้องไป ก็ไม่ได้ถ่าย ตอนนี้ก็เอาขากล้องมาก็ถ่ายวิวตกเบ็ดให้ดูเดี๋ยวเราจะไปปักข้างบนลงมานะครับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูกันว่า จะได้ปลากี่ตัว นะครับ อันนี้นะครับวิวทั้งสองข้างก็สวยงามนะครับ ในแม่น้ำปิงครับ บอกหมายได้แม่น้ำปิง นะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะดับสักครู่ไปถึงข้างๆที่จะปักเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้อีกทีนะครับ ครับตอนนี้ก็ เวลาประมาณ ห้าโมงนะครับท่านผู้ชมลุงน้อยก็ได้ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ วิ่งเรือขึ้นมาปลาชะโดกินหนึ่งตัว เดี๋ยวจะให้ ก็ถ่ายนะครับ
เป๋าออกว่า
นี่นะครับท่านผู้ชม นี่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 ชะโดนะครับ ชะโด ชะโด มันจะหลุดแล้ว มันจะหลุดแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นี่ต้องจับมันขึ้นบก จับมันขึ้นบกนี่นี่ นี่ นี่นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมใสสวยนะครับ ไอโด ทำไงวะ รอยเหงือก มันกัดเอา ทำไง อย่ากัดนะครับ
กินเหม็น
อาปากมันกัด งับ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 นะครับท่านผู้ชม งานมัดปากก่อนนะครับทำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าไปอ้าปากมันเข้า เดี๋ยวมันกัดนะครับ เดี๋ยวมันกัดเอานะครับท่านผู้ชม แต้มที่หนึ่งเป็นชะโดนะครับ ไว้ใหญ่นะครับ ไม้ใหญ่ๆนะครับ นี่ ไป ลอยมันอย่างนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้ม ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ ดูต่อไปนะครับ ครับอันนี้ก็ เป็นแต้มที่สองนะครับท่านผู้ชม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆก่อน เดี๋ยวทำเอง ดูดูดูนะครับท่านผู้ชม ดุบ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 เลย โอ้ไม่ค่อยโต นะครับนี่ โอ้โห นี่ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ แต้มที่สอง แต้มที่สองของเรามาแล้ว แต้มที่สองนะครับมันหมานวันนี้ แต้มที่สองนะครับ วันนี้เราก็มา สองลำนะครับประมาณใช้สามโลได้นะครับ ประมาณสามโล นี่ครับ แต้มที่สองมาแล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็ปักใหม่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับ
นะ สิ่งเนี่ย
ฮะ อ๋อ
ได้ป่ะ ได้เลยนะ
ตอนนี้ก็ดูนะครับท่านผู้ชม จะรีวิวให้ท่านผู้ชมดู สองฝากทางสองฝั่งแม่น้ำ ปริงนะครับอันนี้ ก็คือแม่น้ำปริง นะครับลุงน้อยก็ได้มาลง เบ็ดปลาดุก นะครับ ที่แม่น้ำปริงนะครับท่านผู้ชม
มีไหม
ลุงแดงอยู่ฝั่งกันโน้น นะครับลุงน้อยอยู่ฝั่งกันนี้นะ สองลำด้วยกัน นะครับ อันนี้พอมานาวันนี้ก็ได้สองแต้ม ได้สองแต้มนะครับท่านผู้ชม
เออ
โน่น ลุงแดงโน่นเห็นเรือเขียวๆนู่นฝั่งกันนู้นนะครับท่านผู้ชม ก็ นะดูนะครับอากาศเย็นๆนะครับตอนเย็น นะครับ ตอนนี้อากาศก็ดีมากเลย ค่อนข้าง จะ สมบูรณ์ นะครับไม่หนาวไม่ร้อนมาก นะครับอันนี้ก็ลุงน้อยก็ถ่ายดูวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะดับสักครู่ ช่างเหมือนบอกช่างกิโลอีกแล้ว
เฮ้ยนับตัวเว้ย
นี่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 ท่านผู้ชมเห็นไหมครับโอ้ยขาวขาวใหญ่ครับใหญ่ครับ
เข้า
มึงจะเห็นในเขาเนี่ย
เพิ่งจะเห็นนะครับ เอาแค่นั้นดิเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวเทพมึงถอยที่กูจะปักนี้ตัว จะปักทีแรกไอ้ที่ผายมันตกเบ็ด
ตกเบ็ดอยู่
เหรออ๋อ
มันตกเบ็ดนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะวันนี้
นะครับนี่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 ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสงสัยลุงน้อยจะไปแน่ มีตะพง
โอ้โห มีตรงนี้แหละ
ฮะ
มีตรงนี้แหละ
มีตะพงโอ้โห
แล้วก็ไม่กินด้วยเนี่ย
ตรงที่ไอ้ลบนู่นตรงทางท้ายไอ้ลบนั่นเขาเว้นไว้ให้มันนะครับไม่ได้ปักอะ
ไหนอะ
นู่นนะ
ก็โทรไปบอกให้มึงปักไปเลยไม่รับโทรศัพท์ไอ้รถบอกหมดแบต
โอ้โหไม่ละ หมดแบตเลย
ฝากกลับ
ตึกแดงเนี่ยตาอะไรวะ
หน้าตึกแดงอ่ะ
ฮะ
ตาอะไรวะหน้าตึกแดงบ้านเราเนี่ย
หน้าตึกแดงน่ะ
ใครวะ
ตาอะไรวะลืมชื่อที่แก
มันก็ฉีดยาพอเมื่อกูเนี่ย มันบอกผม
ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มาหานะครับต้มยำปลากดครับนี่เมนู
แปดโลเปล่า
แปดฮะ
แปดโลเปล่า
หายครึ่งโลก็ไม่ถึง
ไอ้ตัวแปดโลไปไหนอ่ะ
ตัวแปดโลกินทั้งเมื่อวันซืนไปแล้ว
น่ะ
ต้มยำปลากด
ต้มยำปลากดนะครับตอนนี้
น้อยชิมที่เปรี้ยวยัง
บีบมะนาว ยังยังยังใส่ใส่เครื่องปรุงพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไหนแล้วก็
ขาด
ไอ้ผักชงผักเกีย
ใส่ไปแล้วนะ
อะไรวะ
อืม
ที่ผายมึงไม่ถ่ายกูกูไม่หุงข้าวมึงกิน
นะครับ
ไม่ต้องหุง
โน่นลุงแดงลุงแดงหุงข้าวนะครับโน่น ลุงแดงหุงข้าว
แล้ว ถ่ายนี่แล้ว
นะลุงแดงหุงข้าวนะครับ หุงข้าวด้วยไฟดูที่เราไฟหมดทั้งเก็ด ยกป่ะ ครับก็ตอนนี้ก็ถึงที่ เก็บเบ็ดเราแล้วนะครับตอนนี้เอ๊ะ เสียงลุงแดงมาวะ อย่างก็เขาถ่ายไฟมาเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ครับเบ็ดเบ็ดลุงน้อยอยู่ตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราก็เก็บเบ็ดก่อนนะครับ เราจะดูปลาดูซิว่าวันนี้ เราจะได้ ตัวใหญ่ไหม มาวันนี้มากับมาหา นี่นี่นี่เห็นเบ็ดเห็นเบ็ดลุงน้อยเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่แจ้งก็มีแต่ชาวบ้านเขาไฟชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวลุงน้อยก็ เก็บเบ็ดก่อนนะครับ
แต้มที่สามนะครับ ลุงน้อยลงดำครับ เดี๋ยวดูกันครับ
ดึงไม่ลง
ฮะ
ขาว
อีกเขา
มันดึงไม่ขึ้นให้ลง จับไปดีนะให้ดูกล้องอย่างเดียว
ลุงน้อยลงดำนะครับ น่าจะเป็นปลาขาวครับ
หลุด
ฮะ
หลุดออกมาแล้ว
หลุดมาแล้วไง
ระวังกล้องจะตกน้ำ
ดูครับ เอาครับท่านผู้ชม
พูดแรง
น้อยดึงขึ้นมาแล้วครับหลุดจากตอแล้วครับ อ๋อโอ้โหไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โห ปลาอะไรครับ ปลาขาวครับ โอ้โห
สิบครับ
สิบอัพสิบบวกครับท่านผู้ชม
บวกระวังกล้อง
น้อยกำลังเยอะอยู่ครับ
นี่ครับ ชม
น้องต้อม
พูดน้องต้อมไปมากก็ไม่ได้ ใหญ่ครับ
แต้มที่สามครับ
เอาครับท่านผู้ชมโอ้โหถ่ายฟงถ่ายลุงน้อยมันดิ
โอ้โหนี่ครับ
ลุงน้อยนะครับ
ก็ไม่อยากถ่ายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงน้อย กำลังใส่ชุดวันเกิดอยู่
ไม่ใครที่ไหน ครับก็ น้อยก็
หนาวครับ
หนาวที่ ครับก็ขอบคุณคุณพี่มาลัยนะครับ ที่อุตส่าห์ให้เสื้อมาให้ลุงน้อยใส่ กันหนาว กันยุง นะครับ ลุงน้อยปรากฏทาง
หลังหน้าก็ ป่าน้อยลุงน้อยปลากดขังครับ
เดี๋ยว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 
นี่ครับโอ้โห ได้ครับ
ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เห็นไหมครับนี่ สิบ บวกครับ ประมาณสิบสองสิบสามนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็แจ้งแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ ดูดูดูปลาขาวปลาขาว ดูดูดูปลาขาวตัวอ่านั่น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 ปลาขาวตัวเล็กนะครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
แต้มที่เท่าไหร่ลุงน้อย
แต้มที่สี่
โอ้โห
ครับท่านผู้ชม
มาครับ ลุงน้อย นี่ครับ ต้องดึงอยู่ครับ นี่ครับ
สี่ มันมี นะครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม โอ้โห
แต้มที่สี่นะครับ
แต้มที่สี่ครับของลุงน้อย
โอ้โห โอ้โหขาวครับขาวขาว
ขาวครับ
แต้มที่สี่ แต้มที่สี่แล้วนะครับ ดับเลย
ตัวเล็กนะ
นี่นะครับ เอา ถ่ายเลยปล่อย
กดแล้วไง
อืม นี่ เอากดแล้ว
แต้มที่ ที่ห้าของลุงน้อยนะครับ
ดูนะครับดูดูดูนะครับมันจูงเรือน้อยไปแล้ว
โอ้โหครับ ดึงเรือไปใหญ่แล้วครับ
ปลาอะไร
ปลาอะไรครับ เข้าไหนตัวน้อย ปลาอะไรครับ
ยังไม่รู้สิครับ ผมมันยังไม่ขึ้น น่าจะเป็นปลาขาวครับ น่าจะเป็นปลาขาวนะครับท่านผู้ชม
ไอ้กดนะครับ เอาแล้วครับ ไซส์สวยครับ
ดูนะครับดูดูดู
ไซส์สวยครับ โอ้โห ลุงน้อย ไซส์สวยครับ
ใส่สวยใส่สวย ครับเดี๋ยวเราก็ ถ่ายขึ้น
นี่ครับ
สวยนะครับ
ไซส์สวยไซส์สวย
ใส่สวยใส่สวยก็สวย
เดี๋ยวเราดูต่อครับ
ครับวันนี้ก็
ก็ต้องตัวใหญ่ๆดิ
เออวันนี้ลุงน้อยได้หนึ่ง สอง
เฮ้ยไม่ต้องไปนับแล้ว
ไม่ต้องนับเนาะ
ไปเลย
ลุงน้อยนี่
มัวชักช้า
ปลาให้ดูนะครับท่านผู้ชม
อ๋อไหลอีกไหลอีก เดี๋ยวกูกอดแม่งเลยนี่แหละ
นี่ของลุงน้อย
บนฟ้า บนฟ้าบนฟ้า
ของลุงน้อยครับท่านผู้ชมนี่ของลุงน้อยครับ ใหญ่ครับท่านผู้ชมเห็นเต็มเต็มตัวไหม
อีก
ครับใหญ่นะครับท่านผู้ชม
ยกห่างขึ้น
นี่มันก็หนัก ใหญ่นะครับท่านผู้ชม อันลุงลุงแดงเสมอกันวันนี้หกหก
ลุงแดงว่าไงครับ
ไม่ว่าไง ขี้เกียจ
คนละหกคนละหกวันนี้คนละหก
เสมอกันครับ ไอ้นี่ไปดำไปผูกตูดมานะ
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ส่งเขาหกสิบครับ ราคาส่งนี่บอกราคาส่ง
ครับก็ วันนี้ได้สิบสองตัวนะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยจะได้ดูปลาขาวตัวใหญ่ๆนี่ปลากดคังนะครับก็มึงไม่เห็นกูล่ะ ถ่ายให้เห็นดิ เทพปลากดคังนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่
ของผมเนี่ยตัวเนี้ย
นี่
เนี่ย
นี่ของน้อย
ตัวเล็กนี่ของน้อยนี่นี่ของน้อย เชือกลามอยู่นี่ของน้อยเนี่ยนี่ของน้อยเชือกลามอยู่นี่
ไอตัวใหญ่ๆอะมันเอาไอตัวเล็กๆมันให้คนอื่นเรื่องของเรื่องอะแม่จริง
ขาวน้อยก็ใหญ่
นั่นนั่นนั่นใหญ่นั่นนั่นเขาน้อยน่ะทางนั้นแล้วล่ะ
ครับอันนี้ได้สิบสองตัวนะครับ
ใส่หลัง
เดี๋ยวเราก็จะไป
ตัวเป็นให้
ร้าน
ให้โดนตัว
ให้ใคร
นั่นแหละ
โน่นตัวโน้น
ถึงก็มา
เออนี่ตัวเนี้ย
ตาเสีย
เอาตัวตัวเป็นเนี่ยเออแล้วก็ต้มตวง
โอ้
เฮ้ยพี่ต้ม
เอาไป
ต้มต้ม
ขอบคุณครับ
ถ่ายให้กล้องเลยถ่ายเต็มเต็มนี่ครับ
นั่นน่ะ
น้อยใจดีน้อยใจดี
ต้มต้ม ครับก็
หลบไปแล้วหลบเลย
ก็วันนี้ก็ได้สิบสองตัวนะครับ
ใกล้ๆเลย
มึงให้กูอุ้มมึงไม่ได้ไหมเนี่ยกูตัวเนี่ย
ท่านผู้ชม เอาลุงแดงอุ้มปลาหน่อยดิ
เออกูสามตัวนะหว่าเฮ้ยกูสามตัวเลยนี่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 ไม่ได้
เออลุงแดงลุงแดงไม่ได้ยังไม่ได้แดงอยากลุงแดงดูอุ้มปรากฏลุงแดงดูปรากฏ
เดี๋ยวมาหอมแม่งเลยเว้
ลุงแดงอุ้มปรากฏ
ยเดี๋ยวมาหอมแม่งเลยเนี่ยนานๆแล้วเจอ
นะครับ ปรากฏว่า ต่อไป ลุงแดงก็คงจะไม่ค่อยได้ออกกับลุงน้อยเพราะว่าต้องไปอยู่บ้านนะครับก็จะได้ออกก็คือวันลบ นะครับเพราะลุงแดงก็ต้องอยู่บ้านเพราะว่าหลานไปเรียนหนังสือซะแล้ว ก็คงไม่ได้ออก นะครับก็อยู่บ้านคนหนึ่ง จะออกกับวันลบคนเดียวลุงแดงจะออกน้อยหน่อยนะครับที่ว่าเห็นหายไปไหนไม่ใช่ไปไหนเฝ้าบ้านนะครับ
บ้านกูหายเว้ย
นะ ก็
แล้วเสาบ้านกูหายเว้ย
เราก็จะเจอกันเหลือแค่สามคนเนาะ ต่อไปเราก็เหลือแค่สามคนเพราะว่าวันลบจะไปบ้างไม่ไปบ้างแต่ลุงแดงคงจะหยุดเพราะว่าต้องเฝ้าบ้าน เปลี่ยนกันเนาะบางทีมันจะไป หมดก็ไม่ได้นะต้องเฝ้าบ้านแก่แล้ว อยู่เฝ้าบ้านได้แล้ว สมควร นะ
มึงไม่แก่มึงไม่แก่มึงไม่แก่เลยนะ เอามึงดูนี่ผมใครมันดำกว่ากัน
ว้า
นะผมใครดำกว่ากันเอามาเอาคลิปออกไปเลยเออมาเออมา
อ่าอ่ายอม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 
ผมใครดำ เออมึงไม่ยอมได้ยังไงเรา
ครับก็อย่าลืม
แม่เอาตัวรอดเลยอะ
ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยนะครับ
<laughs>
นี่ครับ เอฟ ซี ลุงน้อยนะครับอ่านะนี่นะ